วัยรุ่นจ๋าแพ็คคู่ ดำกับขาวเป็นพี่น้องพี่น้องจะเลือกอะไร หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู LDA ขายโคตรถูกราคาก่อน เพียงแค่ ห้าแสนบาท ออกใหม่ป้ายแดง แปดแสนอ้าวฟังทางนี้พี่น้อง พี่น้องมักขาวๆเนียนๆ นอนตากแอร์เย็นๆ ในห้องแอร์ หรือพี่น้องมักดำๆดุๆไม่เกรงใจใคร อันนี้ตากแดดตากในลำบากสักหน่อยหนึ่งลูกก้าดำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตากแดดไม่ไหม้หน่อยผิวก็จะไม่ไหม้หน่อย
อืม
พี่น้องมักแบบไหน สเปคแต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่น้องบางคนมักดำๆนะดำๆใหม่ๆนี่แหละครับไอ้นะ <laughs> บางคนมักขาวอองตองนะก็จัดไปครับแล้วจ้าพี่น้องมักครับจับมาอีกสองคันครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า LDA สี่ประตูโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะออกมาป้ายแดงอันนี้ แปดแสนกว่าวันนี้ ขายเสมขายเพียงแค่ ห้าแสนบาทปลายรถแค่ปีเดียว ล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ เลขไม่สี่หมื่นโล โอ้โห จะแจ่มไปไหน นะมา เรื่องกันให้จุกใจไปเลย เรียกบันทึกผู้มุอ่าผู้ผัว มักสีดำผู้เมียมักสีขาวก็ซื้อแม่ตั้งสองคันรถ
เออ
<laughs> แม่ย่ายเอามักสีเทาอีกพ่อตานะมักสีแดงสีชมสีเออ
เอาให้มันครบ
เดี๋ยวจะจัดให้สีลุงเลย
เออ เอาให้มันครบ
<laughs> มาดูห้องเครื่องวัยรุ่นจ๋า เครื่องเดิมๆนะแผ่นเพจเดิมน็อตไม่ขยับระบบปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส มาดูคันขาวต่อไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียม เครื่องเดิมๆแห้งๆคันนี้ท่อไม่รั่น ส่วนคันนั้นท่อรั่นเสียงหวาน มาพร้อมล้อแม็กทีสามเจ็ดหยอดแดงเรเซอร์ โอ้โห ดูภายในดูดูไม่เท่าไหร่ อันนี้สองหมื่นอันนี้สี่หมื่น
ต้อง
อันนี้สองหมื่นโล โคตรแจ่มโอ้โห เดินหอบด้วย เดินหอบเสียงแหบ เหมือนคนรีวิวเลย เดินหอบเสียงแหบ
เสียงไม่
แต่ว่าจริงใจ
เออ
นิสัยดี เป็นคนจิตใจดี
เออ
<laughs> โอเคป่ะ
โอเคไอ้
อ้าวฟรีดาวทุกอาชีพครับ มาเลยนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่ครับเล่แพงน้อย ตลาดนัดคลองถม ประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาว นี่ลูกค้าก็มาเต็มหน้าร้านครับ ไม่ว่าท่านจะเรียนจบอะไรมา ก็ซื้อรถได้ จบสูงสูงเห็นไหมสูงสูง อ่านั้นก็ซื้อได้ก่อสร้าง แล้วก็จบสูงนะ
ทำงานในที่สูง
เออทำงานที่สุด ซื้อได้หมดก่อสูงก่อสร้างลูกจ้างรายวันก็มีเอกสารยืนยันได้ได้จัดได้เบิร์ดไอเสียมขวัญใจคนจนอยู่แล้วครับ นะมาตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์นะหลังสงกรานต์มิถุนาพฤษภาปีหน้าเลย เอาไปผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาท หลังสงกรานต์ไปแล้วไปผ่อน หนึ่งหมื่น ราคาเต็ม วิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พิมพ์คำว่าสุด สุด แล้วก็สุดไอ้เสม แชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เอาคันไหน ดำหรือขาววัยรุ่น